ว้าว สวยมากนะครับ สวยจริงๆไซนาก็มีนะครับชาวจีนก็มีนะครับพี่ๆ FC ฮ่องกงแล้วก็จีนนะครับ ว้าว เห็นไหมนะครับพี่ๆ FC นะครับหลายคนตื่นเต้นประเทศไทยนะครับ ล่าสุดนะครับ iconsiam แทบแตกนะครับ สาวๆสวยๆนะครับนางงามจากหลายประเทศนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น มิสแกรนด์อะไรหรือเปล่าเด้อนะครับถ้าพี่ๆรู้ก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าเพิ่นคือ นางงามประเภทใดนะครับที่มาวันนี้นะครับเห็นเยอะๆก็เลยอยากอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมนะครับ แต่ว่าเพิ่นจะใส่ชุดนะครับแบบ ติดป้ายแต่ละประเทศแต่ละประเทศนะครับสังเกตนะครับไม่มีเขมรนะครับคน200กว่าคน นางงามแต่ละประเทศนะครับ จะมีหลายสัญชาติมากนะครับทั้งยุโรปแล้วก็ทั้งคนเอเชียนะครับ เมียนมาก็มีนะครับคนชุดสีขาวๆเมียนมา
แม่ เรามาดูกัน
นี่ครับ เป๊ะเวอร์ทุกคนสวยๆนะครับ นี่เป็น US
ไทยแลนด์ฮอตไหม สวยมากๆนะคะ
ดูนะครับดูเหล่านางงามนะครับตื่นเต้นประเทศไทยมากๆนะครับเมื่อมาเห็นนะครับคงจะมีความสุขนะครับ แบบท่าทางนะครับแบบตื่นเต้นจริงๆนะครับพี่ๆ FC เห็นไหมนะครับตรงนี้ก็เป็นสวีเดนแล้วก็สเปนนะครับที่อยู่หัวแถวนะครับ นี่ครับ ก็จะพูดถึงไทยแลนด์นะครับแบบนี้ประเทศไทยสร้างประวัติศาสตร์โด่งดังอีกครั้งแน่นอนนะครับ ดูครับว้าวสาวยุโรปเต็มไปหมดนะครับ ฝรั่งต่างชาตินำนางงามมานับ200กว่าคน ถูกใจไทยแลนด์นะครับ เดี๋ยวรอรุ่นต่อไปนะครับว่าเพิ่นจะไปล่องเรือดินเนอร์ไหมนะครับถ้าล่องเรือดินเนอร์บอกไว้เลยนะครับคงติดใจนะครับข้างหน้าคงอยากมาอีกครั้ง เต็มไปหมดนะครับพี่ๆ FC นะครับ
หาเยเบลไม่เจองงเยเบล
คนทั่วโลกนะครับพี่ๆ FC บางประเทศผมก็อ่านไม่ได้นะครับไม่เคยคุ้นแต่บางประเทศก็อ่านได้นะครับ อันนี้ก็พี่ๆ FC ก็อ่านให้ได้นะครับ แอฟริกานะครับรู้แต่ทางไทยว่าแอฟริกานะครับ นั่นก็เป็นนะครับ United Kingdom นะครับ United Kingdom นี่เป็นสหรัฐใช่ไหมครับพี่ๆ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ขึ้นกับสหรัฐอเมริกาหรือเปล่านะครับ ว้าวที่นี่แทบแตก เป็นไงล่ะ เห็นไหมนะครับประเทศไทย คนมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับชมว่าจะมีเหล่านางงามมาจากเอเชียไหมนะครับ หรือว่ามาจาก คนอาซีเราไหมแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่มีแต่ยุโรปนะครับ ดูช่วยกันนะครับพี่ๆว่า เอเชียจะมีนะครับ ว้าวสวยทุกคนนะครับอันนี้ก็เป็น อาร์เมเนียนะครับ เม็กซิโกก็มีนะครับพี่ๆ FC นะครับเม็กซิโกนะครับคนนั้นก็จะเป็นฮ่องกงนะครับชุดสีเขียวนะครับ ว้าว สวยมากนะครับ สวยจริงๆไซนาก็มีนะครับชาวจีนก็มีนะครับพี่ๆ FC ฮ่องกงแล้วก็จีนนะครับ ว้าว เห็นไหมนะครับพี่ๆ FC นะครับหลายคนตื่นเต้นประเทศไทยนะครับ กับฮ้องโฮกันยกใหญ่นะครับพี่ๆ FC โอ้ถ้าพูดภาษาได้ผมก็อยากทักทายเหมือนกันนะเนี่ย จะได้รู้ว่าเป็นยังไงตื่นเต้นไหมนะครับมาถึงไทยแล้วมีความสุขขนาดไหนนะครับ นะครับ ว้าว แต่ละคนจะมีเอกลักษณ์ความสวยนะครับ ความสวยแต่ละคนนะครับจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับแต่ละประเทศ
Thank you, thank you. Thank you. ขอบคุณนะคะมิสแกรนด์ค่ะสวยไหมสวย
ว้าวมิสแกรนด์นะครับอ๋อได้ยินว่าพูดว่ามิสแกรนด์นะครับพี่ๆน่าจะเป็นมิสแกรนด์ของจริงนะครับ ที่ว่าผมโชคดีมากๆนะครับที่ได้มาใกล้ชิดกับมิสแกรนด์ขนาดนี้นะครับ
เป็นไงบ้างคะ มาบอกว่ามีความสุขที่สุดในโลก หนูสวยไหม สวยไหมสวยใช่ไหม
ฝรั่งอินเดียก็ถ่ายรูปยกใหญ่นะครับ
เราสวยเลยเราสวยคู่ ขอบคุณนะคะ
ใครเห็นก็ติดใจเมืองไทยแน่นอน
ไม่เป็นไรอาม่าไม่เป็นไรอาม่าอาม่าให้เขาจะไปทำงานแล้ว อาม่าจะให้เงินแล้วขอบคุณนะ
ว้าว สุดจริงๆนะครับ
Ay, ba, dito kami. Ay, dito kami. Kita mo?
ยังไงก็ไม่มีเขมรแน่นอนนะครับพี่ๆ FC นะครับผมสังเกตหลายรอบแล้ว ตามหาหลายรอบแล้วนะครับ จะเป็นมิสแกรนด์หลายประเทศนะครับ สวยมากนะครับที่นี่ไอคอนสยามแทบแตก แล้วก็มีบางคนก็ออกนอกด้วยนะครับพี่ๆออกนอกจะมาเที่ยวถ่ายรูปกับ FC แฟนคลับนั่นแหละนะครับ บางคนเขาก็โอ้ไทยแลนด์อยู่นี่นะครับ ว้าวไทยแลนด์ก็จะมาทักทายนะครับ FC ไทยแลนด์ ยังไงนะครับพี่ๆ FC ไทยแลนด์สวยไหมสวยไหมนะครับ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ไทยแลนด์ก็เห็นแล้วนะครับ
เธอหนึ่งทีหมุนหนึ่งทีไปเลย ปั๊บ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 หนึ่งจบค่ะเรียบร้อยเรียบร้อย
ว้าวไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ สาวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ได้เลยลูก
เหนื่อยเลย พี่รอนี่นะ เก็บแรงไว้พรุ่งนี้
จ้าเจอกันนะ
ไทยแลนด์คนก็หุ่มไม่เบานะครับพี่ๆ FC
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไทยแลนด์
เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆดูนะครับ แต่ละประเทศอีกครั้ง นี่เป็นฟิลิปปินส์นะครับพี่ๆ FC ก็จะเป็นคนเอเชียเหมือนกันนะครับ ฟิลิปปินส์เมียนมาก็มีนะครับ แบบนี้ไทยแลนด์ดังข้ามคืนนะครับ คนทั่วโลกมาที่นี่ นำนางงามทั่วโลกมาที่นี่นะครับถึงกับถ่ายรูปกันยกใหญ่นะครับ เวียดนามนะครับ นี่เป็นมาเลเซียกับเวียดนามนะครับพี่ๆ FC นี่ครับเวียดนามสวยมากนะครับ สาวเวียดนามคนเอเชียบ้านเรานะครับ มาเลเซียด้วยนะครับ ว้าว เป็นมาเลเซียกับเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ นี่เป็นนิวซีแลนด์สวัสดีครับ นิวซีแลนด์พูดไทยได้ด้วย ว้าว เก่งจริงๆ ว้าว นิวซีแลนด์พูดไทยได้ สุดยอด นี่เป็นแองโกลาใช่ไหมนะครับพี่ๆ แองโกลานะครับ จะออกสีผิวดำๆหน่อยนะครับ แองโกลา แล้วก็มี โอ้ยหลายสัญชาตินะครับพี่ๆ FC ฝั่งนี้ก็เป็นนางงามเมียนมานะครับพี่ๆ FC นะครับ เมียนมาก็สวยมากนะครับ เพื่อนบ้านของไทยนี่เองนะครับ ว้าว สวยมากนะครับ ไม่มีแต่เขมรจริงๆนะครับพี่ๆ FC นะครับ
Hello everyone, I'm Dre K. Sophia, your Miss Grand Myanmar 2025, and I can't wait to see you on stage on October 18th See ya. Thank you.
ว้าว
What? I feel really great because Thailand is my second home. And by the way, I'm half Thai. So yeah, today I'm really happy to be revisiting my second hometown.
อีกจัก3 นาทีทันแน่นอน ว้าว สุดยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตอนลงเรือให้พี่ๆ FC ได้รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่ๆ FC เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนที่นักท่องเที่ยวหรือว่านางงามเหล่านางงามลงเรือนะครับ สวัสดีครับผม